เชิญครับเชิญเปิดประชุมครับ
กรรมการนโยบาย EV แห่งชาตินะครับเป็นครั้งแรกของปีนี้นะครับขออนุญาตไปตามวาระนะครับเรื่อง ท่านประธานมี ออกครับผมเรื่องที่2เรื่องรับรองรายงานการประชุมครับขออนุญาตรับรองรายงานการประชุมครับ เรื่องเพื่อทราบมี3เรื่องนะครับขอรายงานสั้นๆเป็นกรรมการเพิ่มเติมในชุดนี้นะครับซึ่งท่านก็คงจะได้เข้ามาช่วยในเรื่องของการพัฒนาเทคโนโลยีแล้วก็การเตรียมพร้อมบุคลากรถัดไป วาระที่ 3.2 นะครับเป็นความคืบหน้าในการส่งเสริมอุตสาหกรรม EV คือทำให้เกิดการลดมลภาวะทางอากาศแล้วก็นำไปสู่การให้ประเทศไทยเป็นฐานการผลิต EV ของโลกนะครับสำคัญไปจนถึงการให้บริการสถานี charging นะครับแล้วก็การสนับสนุนให้เกิดการใช้ EV ในประเทศไต้หวันนะครับ ในส่วนของ Bus and Truck มี3โครงการแบตเตอรี่มี30กับในส่วนที่เป็นแบตเตอรี่ High Density สำหรับห้องอุตสาหกรรมต่างๆด้วยนะครับ นอกจากอื่นๆอีก20โครงการแล้วก็มีตัว Charging Station อีก14โครงการ เป็นแบบ Quick Charge เนี่ยมากกว่า 5,000 หัวจ่าย เงินลงทุนของปีนะครับเดือนพฤศจิกาเนี่ยประมาณเกือบ 15% เดือนธันวาคม 20% คือส่วนหนึ่งอาจจะมีงานมอเตอร์โชว์ด้วยแล้วก็มาตรการ EV 3% ค่อนข้างจะสูงมาก ในส่วนมอเตอร์ไซค์มี 20,000 กว่าคันเพิ่มขึ้น 1.25 เท่านะครับแต่สัดส่วนกับมอเตอร์ไซค์ทั้งหมดเนี่ยยังน้อยอยู่อยู่ที่ประมาณสัก 1% นะฮะกว่านะฮะอยู่ที่ประมาณสัก 0.02% ครับ
เหตุผลที่มอเตอร์ไซค์ยังน้อยอยู่เพราะว่าเรื่องของ infrastructure บอกว่ารถไฟฟ้าขึ้นมาเนี่ย 6.5 เท่าเนี่ย ประมาณ 10% เนี่ย แต่ว่ามอเตอร์โชว์ครั้งล่าสุดเนี่ยยอดจองรถไฟฟ้าเนี่ย 40%
ใช่ครับ
แสดงเปอร์เซ็นต์ตรงนี้ขึ้นไปเรื่อยเพราะจองนี่ก็ยังไม่ deliver ถ้าเกิด deliver แล้วก็น่าจะสูงขึ้นอีก
ใช่ครับ ครับอันนี้เรานับที่วันจดทะเบียนครับ
ครับ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยว จะได้ให้คนที่มีส่วนร่วมในการ develop infrastructure เนี่ยทราบตรงนี้อย่างชัดเจน
ที่ BOI อนุมัติโครงการแล้วนะครับ ส่วนใหญ่จะเริ่มผลิตในปีนี้หรืออย่างช้าก็เป็นต้นปีหน้านะครับ